โอ้โห รุนแรงมาก อ่ะนี่ไง
มาทางนี้มาทางนี้
นี่ไงเหยื่อตกปลา
ปลามาแล้วเนอะ
ดูนะ
ดูดูดูเต็มเลย
ดูนะอ่ะถือแว่นให้ตาหน่อย
อันนี้มีปลาไหมล่ะ ปลา ปลาไปทางนู้น หนูต้องเอาไว้
อ่ะนี่เป็นปลานะครับ
สูงๆอย่างนี้ปลาก็ไม่กิน
เป็นพลัง <laughs> เป็นพลังดูดที่แบบรุนแรงมาก มันใช้วิธีการดูดเอาใช่ไหม
ใช่ มันดูดแล้วมันก็งับ
ยังไม่ทันถึงเลยมันปุ๊บไปแล้วอ่ะ
มันดูดแล้วมันก็งับอ่ะ อยากอยาก
เอาที่ลูก เอา มันมันจ้องเลง มันจ้องเลงเลงเลงไง
ทำให้เราไม่ทำให้ ตกดูเลย
<laughs> ไม่น่าไม่น่ากลัวหรอก มันใช้พลังดูดเอา ย่อนไปเลย โอ้โห